เฮ้ยมันจะรวยได้ยังไงเงินที่จะจ่ายค่าหนี้ยังไม่มีแล้วจะให้รู้สึกรวยได้ยังไงก็มันยังไม่มีเคยได้ยินคำนี้ไหมครับว่าเราจะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยมันจะต้องเป็นการสำเร็จจากภายในมาก่อนเราต้องรู้สึกก่อนว่าเราประสบความสำเร็จเราจึงจะประสบความสำเร็จภายนอกนะครับซึ่งคนทั่วไปเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราเอาสถานการณ์ที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเป็นตัวตัดสินนะฮะผมเองก็เป็นอย่างนั้นว่าเฮ้ยมันจะรวยได้ยังไงตอนนี้เอาตรงๆเงินที่จะจ่ายค่าหนี้บัตรเครดิตเราก็ยังไม่มีเงินค่าโน่นค่านี่เราก็ยังไม่มีแล้วมันจะรวยได้ยังไงนะครับแล้วจะให้รู้สึกรวยได้ยังไงก็มันยังไม่มีนี่คือสิ่งหนึ่งที่คนร้อยละเก้าสิบเก้าเป็นแบบนั้นซึ่งผมเองก็เคยเป็นนะฮะแต่อยู่มาวันหนึ่งว่าเอ๊ะผมอ่านหลายๆเล่มนะครับหนังสือแล้วก็ฟังพอดแคสต์ฟัง YouTube ฟังคลิปเกี่ยวกับการที่เราจะมีกฎแห่งแรงดึงดูดอะไรอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือจะเรียกว่ากฎแห่งการสมมติฐานหรือว่าเรื่องของจินตนาการ visualization อะไรก็แล้วแต่นะครับเขาพูดตรงกันอยู่คำหนึ่งก็คือว่าต้องรวยจากภายในนะครับเราก็ไม่เก็ตว่าคือรวยจากภายในมันรวยยังไงนะฮะเพราะว่าภายนอกเราก็ยังไม่รวยนะครับแล้ววันหนึ่งผมก็ตกผลึกว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยนะครับมันก็ควรจะเป็นความรู้สึกเราก่อนเมื่อเรารู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเหมือนลางสังหรณ์มันเหมือนอะไรที่เราให้มันเกิดขึ้นภายในใจเราก่อนนะครับแล้ววันหนึ่งมันจะเกิดขึ้นข้างนอกเหมือนที่พวกเราอาจจะเคยได้ยินคำพูดว่าบนโลกเนี่ยมันสร้างสองครั้งเสมอนะครับก็คือครั้งหนึ่งมันเกิดในหัวหรือในจินตนาการของใครบางคนนะครับอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คือคนคนนั้นสร้างสิ่งที่อยู่ในหัวเขาแล้วเกิดขึ้นจริงดังนั้นเขาบอกว่ารวยจากภายในแล้วถึงจะรวยจากภายนอกเนี่ยมันน่าจะสไตล์เดียวกันไหมมันน่าจะเป็นแนวเดียวกันไหมนะฮะดังนั้นผมก็เลยลองรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เรารู้สึกช่างมันเถอะหมายถึงว่าเงินเราจะไม่พอจ่ายนี่ยังไม่พอจ่ายค่าวัสดุก่อสร้างจ่ายช่างจ่ายบัตรเครดิตจ่ายค่างวดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เรารู้สึกว่าเออเงินมันกำลังจะมาเนาะฐานะของเราเนี่ยณวันนี้มันเป็นแค่สถานการณ์ชั่วคราวเดี๋ยวเราก็กำลังจะรวยละเดี๋ยวเรากำลังจะมีเงินตรงนั้นมาอาจจะคาดหวังหรือไม่คาดหวังบางทีมันก็เข้ามาเราก็เริ่มรู้สึกดีว่าเออว่ะวันหนึ่งเราจะมีสถานการณ์เป็นแบบนี้เราไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเราก็ไม่กังวลนะครับวันหนึ่งเงินพวกนี้จะมีไหลเข้ามาแล้วเราจะมีกระแสเงินสดที่มากเพียงพอที่จะใช้จ่ายทุกอย่างนะครับแล้ววันหนึ่งเราจะรู้สึกว่าเราก็จะมีบ้านหลังใหญ่ๆมีการท่องเที่ยวที่ไปนอนตามโรงแรมตามเราก็คิดไปฮะทั้งที่สภาพภายนอกเราไม่สนใจอะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยไม่ยอมรับความจริงหรือเปล่าจริงๆความจริงของมนุษย์นะฮะอยู่ที่การมุมมองของแต่ละคนและความเชื่อของแต่ละคนอันนี้คือข้อเท็จจริงเลยนะฮะเพราะว่าไม่มีอะไรจริงอันไม่มีอะไรเท็จแล้วแต่มุมมองนะครับบางคนมองกล่องถ้ามองใกล้ก็เรียกว่าเป็นกระดานถอยออกมาหน่อยเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันมีมุมสุดแล้วมันมุมตัวนี้มันมีเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมลักษณะเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่มุมมองชีวิตเราอยู่ที่มุมมองนะครับดังนั้นผมอยากจะให้พวกเราเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยการที่บอกว่าถ้าจะรวยให้รวยจากภายในก่อนเนี่ยมันหมายความว่าเราจะต้องคิดต้องรู้สึกว่ามันกำลังดีขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดีขึ้นแล้วเงินก็กำลังไหลเข้ามาแล้วก็สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาเนี่ยก็กำลังไหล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 เข้ามานะครับแล้วเราก็มองแต่สิ่งดีๆเมื่อเรามองแต่สิ่งดีๆเราจะรู้สึกสิ่งดีๆเราก็จะคิดถึงแต่สิ่งดีๆแล้วเรารู้สึกเราจะเริ่มพูดแต่สิ่งดีๆแล้วเราจะเริ่มทำอะไรที่มันจะมุ่งไปสู่เป้าหมายในสิ่งดีๆนี่คือคำว่ารวยจากภายใน แล้วเราจะรวยจากภายนอกนะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดแล้วก็ตกผลึกมาระยะหนึ่งนะครับอ๋อมันคืออย่างนี้นี่เองแล้วผมก็ลองทำดูนะครับในที่สุดจากสภาวะที่เรามันถดถอยไปเนี่ยนะครับแล้วเราปรับความรู้สึกใหม่เนี่ยเอออะไรอะไรมันก็เริ่มดีขึ้นนะครับเงินก็เริ่มไหลเข้ามาลูกค้าก็ไหลเข้ามานะครับดังนั้นสิ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากให้พวกเราลองไปปรับใช้ดูนะครับว่าให้รวยจากภายในก่อนข้างนอกเป็นอย่างไรช่างมันนะครับเราเอาข้างในของเราให้ได้ก่อนให้เรารู้สึกอิ่มใจภูมิใจรู้สึกมีรู้สึกเพียงพอแล้วมันจะเพิ่มพูนเข้ามาในสิ่งที่เรารู้สึกเองนะครับหรือจะเรียกว่าเป็นกฎแห่งการความกตัญญูหรือว่าสิ่งที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า gratitude นะฮะก็หมายความว่าเรารู้สึกสำนึกคุณในสิ่งที่เรามีแต่เราจะไปพุ่งที่ความขาดแคลนให้เราไปพุ่งที่ความมีก่อนมากน้อยอีกเรื่องนึงนะครับอย่าไปบอกว่าไม่มีนะครับแล้วความมั่งมีเหล่านั้นมันจะไหลเข้ามาหานี่คือความหมายของคำว่ารวยจากภายในให้ได้ก่อนแล้วเราจะรวยจากภายนอกนะครับโลกนี้จะให้ในสิ่งที่เราเป็นไม่ใช่ในสิ่งที่เราต้องการนะครับ